สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ ประมงคลองวานนะครับเนี่ยจุดที่เขามาเอาปลากันครับ แต่ที่สะดุดตาที่สุดคือสวนทางเข้าเขานี่ครับ ก็จะมี เป็น ไม้นะครับ ต้นไม้ที่เขาตกแต่งเป็นรูปสัตว์ต่างๆนะฮะด้านหน้าผมก็จะเป็นรูปม้าเห็นไหม นู่นนะฮะ ที่นี่เขามี ตกแต่งสวนนี้มานมนานนะครับ ตอนเล็กๆผมก็เคยมาถ่ายรูป อยู่นะฮะอูฐนะฮะมีช้างก่อนผมมีรูปถ่ายคู่ช้างอยู่ตอนเด็กๆน่าจะเป็นช้างตัวนู้นอ๋อนะฮะ นี่เลย เก่งมากนะครับผมว่าคนทำเนี่ยเก่งนะฮะ อาจจะทำแบบไปแล้วแล้วก็เลี้ยงให้เขาเลื้อยตามแบบนะฮะแล้วดัด นะครับเดี๋ยวเพื่อนๆตัวนี้เป็นไดโนเสาร์เนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวพาไปดูนะกับน่าจะเป็นกระทิงนะเพื่อนๆนะกระทิง พาไปดู ครับ เนี่ยพาไปดู ข้างหน้าผม นี่ ตัวนี้เป็นกระทิงนะเห็นไหมแล้วก็มีช้างนี่ช้างตัวนี้เลย ผมก็เคยถ่ายรูปตอนผมเล็กๆอ่ะเคยมาครั้งหนึ่งตอนนี้ไม่ได้มานานแล้วก็เป็นสัตว์มากมายฮะตัวนี้ก็เป็นสมเสร็จใช่ไหม เนี่ยเขียนว่าอะไรเดี๋ยวดูก่อน อ่านว่าอะไร นะครับเป็นนกยุงเป็นสัตว์ต่างๆฮะเป็นรูปต่างๆนะครับเดี๋ยวไปดูข้างในกัน เนี่ย จะเยอะมากเลยนะฮะ ดูจากต้นแล้วน่าจะเป็นพวกต้นข่อยนะต้นข่อยก็เป็นไม้ดัดชนิดหนึ่งนะฮะขึ้นตามป่าด้วย เนี่ยกระทิงนะกระทิงเหมือนมากเลย นะ ด้านหน้าผมก็ เยอะเลยเพื่อนๆเต็มไปหมดเลยเป็นร้อยๆชนิดเลยนะ เนี่ย อันนี้ก็คือกำลังเพิ่งปลูกเพิ่งจะขึ้นยังดัดเป็นแค่พุ่มๆนะฮะ เนี่ยแล้วก็ถ้าเป็นต้นไม้ที่ดัดเป็นกลมๆก็สวยนะเห็นไหม ฮะ ส่วนอันนี้นี่ ด้านนี้ดัดเป็นศาลาเลย เป็นรูปศาลาเลยนะ นู่นเต็มเลยนู่นเป็นม้าเป็นเครื่องบินด้วยเพื่อนๆฮะเดี๋ยวดูเป็นเครื่องบิน ด้านหน้าผมมาเป็นเครื่องบินนู่นนะ เนี่ยอันนี้เป็นเครื่องบินเลยอันนี้เป็นม้านะครับอันนี้เป็นงูนะฮะ งูม้า สัตว์ต่างๆนะครับกระทิงนะฮะที่เห็นเนี่ยกระทิงเยอะเนี่ยรูปนี้เป็นเครื่องบินเลยเป็นไหมดูเงาเป็นเครื่องบินเลย ด้านหน้าก็จะเป็นนู่นรูปอะไรไม่รู้ เต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆนะครับ อยู่ที่ ประมงคลองวานนะครับ เป็นสถานที่ที่เขามาเอาปลากันนะปลาไปเลี้ยงครับ นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่าครับว่าเขาไปเอาปลากันตรงไหนนะครับตามผมมาเลยครับ นี่นกยุง เบิ่มเลย ไดโนเสาร์ เนี่ยม้าตัวนู้น เป็นไง นู่นเต็มมาเลย ไดโนเสาร์นู่นไง นะครับ